ลิซ่า Blackpink เปิดพรีออเดอร์แผ่นเสียง Limited Edition อัลบั้ม Lalisa แป๊บเดียวขายหมดเกลี้ยง เรียกได้ว่ายอดจองถล่มทลายสุดๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับลิซ่าสมาชิกวง Blackpink ที่ล่าสุดได้เปิดพรีออเดอร์สำหรับอัลบั้มเดี่ยวของเธอ Lalisa Gold Vinyl LP Special Limited Edition โดยได้เริ่มเปิดขายตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยค่ะ และอัลบั้มชุดนี้ผลิตมาในจำนวนจำกัดจำนวน 3,270 ชุด เพื่อให้ตรงกับวันเกิดของน้องลิซ่าในวันที่ 27 มีนาคมนั่นเองค่ะ ซึ่งแผ่นเสียงรุ่นนี้จะทำให้หวนนึกถึงช่วงเวลาดีๆในอดีต ซึ่งถือเป็นสิ่งที่แฟนๆ Blackpink ทุกคนต้องมี และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีการเปิดเผยว่าน้องลิซ่ามีส่วนร่วมในการผลิต LP แบบ Limited Edition รุ่นนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่ง Limited Edition ประกอบด้วยแผ่นเสียงสีทอง เคสใส ซอง เซต photocard 2ด้าน เนื้อเพลง ชุดเซลฟี่ photocard ขาตั้งแผ่นเสียง และอีกมากมายค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังรวมภาพคอนเซปต์ที่ไม่ได้เผยแพร่สำหรับเพลง Money และภาพถ่ายเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอ Lalisa เพื่อเพิ่มมูลค่าของคอลเลกชันนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่แผ่นเสียงนี้ถูกวางจำหน่ายออกไปได้ไม่นาน เรียกได้ว่าขายหมดเกลี้ยงในหลาย ๆ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Weverse Shop YG Selected TH ซึ่งงานนี้ก็มีแฟน ๆ จำนวนมากที่ไม่สามารถกดพรีออเดอร์ได้ทันค่ะ งานนี้เรียกว่ากระแสความฮอตและความร้อนแรงของน้องลิซ่าก็ได้สร้างปรากฏการณ์โซลเอาท์อย่างมากมายค่ะ และเนื่องจากตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันเกิดของน้องลิซ่าเต็มทีแล้วค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในสถานที่ต่างๆ เหล่าบรรดาแฟนคลับและคนที่รักน้องลิซ่าต่างก็ได้จัดเตรียมป้ายและสถานที่เพื่อร่วม Happy Birthday กับน้องลิซ่าค่ะ อย่างเช่นที่รถไฟใต้ดินของประเทศญี่ปุ่น ก็มีกระดานอิเล็กทรอนิกส์หรือโปสเตอร์ดิจิตอลที่ได้จัดแสดงไว้เพื่อร่วม Happy Birthday น้องลิซ่าตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 มีนาคมนี้ค่ะ และในส่วนของประเทศเกาหลีก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะที่สถานีรถไฟมหาวิทยาลัยฮงอิก ก็มีโปสเตอร์ดิจิตอลมากมายที่ร่วม Happy Birthday แสดงความยินดีกับน้องลิซ่าในวันเกิดค่ะ เรียกว่าได้เห็นความรักจากแฟนๆทั่วทุกมุมโลกที่รักน้องลิซ่ามากมายขนาดนี้ ก็ขอให้น้องลิซ่ามีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ